สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะพาไปดูโมดูลนะครับของ Gravel นะครับ โมดูลของ Gravel นะครับ จะเพิ่มนะครับความสามารถ เรื่อง Max HP ขึ้น 100 หน่วยนะครับ แล้วก็ ค่า Defense เนี่ยเพิ่มขึ้น 40 หน่วย โดยที่มี สถานะ Threat เพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างหนึ่งก็คือเมื่อ เรา retreat หรือว่าดึงเอา Gravel ขึ้นจากสนามเนี่ย จะได้ค่า DP กลับมา ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่ง ในตัวเกมเขียนว่า large portion ก็คือ ส่วนใหญ่ๆเลยนะครับ กลับมา ซึ่งเท่าที่ผมไปลองเนี่ย Gravel ผมใช้ 5 หน่วยในการลง ในตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วพอถอน Gravel ขึ้นมาเนี่ยผมได้คืนมา 4 นะครับ ผมคิดว่าตรงส่วนนี้มันน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่มันไม่ได้บอกนะครับ ในเกมไม่ได้บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ผมหาข้อมูลดูแล้วก็ไม่เจอไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ถ้าเกิดใครทราบ รบกวนนะครับ ก็ขออนุญาตและรบกวน คอมเมนต์ไว้ที่คลิปด้านล่างจะได้เป็นประโยชน์ต่อคนที่มาดูนะครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณล่วงหน้าเลย ถ้าเกิดมีใครหาข้อมูลตรงนั้นก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูกันที่ วิธีการปลดล็อกนะครับ การปลดล็อกโมดูลนะครับ ก็จะมี ตามนี้เลยคือเลเวล ค่าความเชื่อใจ101นะครับ แล้วก็ วัตถุดิบ ส่วนไอ้ mission เนี่ยนะครับ จะมี ผมให้มาดูอันที่2ก่อนนะครับ ให้ผ่านด่าน 4-8 นะครับ ในระดับ 3 ดาว โดยที่ Gravel ของเราเนี่ย ต้องลงไปเล่นโดยแล้วก็ห้ามให้โอเปอเรเตอร์ ตัวไหนเลย ถูกฆ่านะครับ ต้องไม่มีโอเปอเรเตอร์ตัวไหนถูกฆ่า นะทีนี้ในด่าน 4-8 เนี่ยมันจะ เอื้ออำนวยให้เราทำ mission 1ด้วยนะครับ mission 1ก็คือให้ Gravel เนี่ย ลงสนามอย่างน้อย 4 ครั้ง ทำแบบสะสมไป 5ด่านนะครับ เล่นไปให้ครบ 5 ด่าน แล้วก็ ตัว Gravel ลงไป 4 ครั้งต่อ 1 ด่านนะต่อ 1 ด่านลง 4 ครั้งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าทำไมด่าน 4-8 มันถึงเอื้อให้เล่น mission 1ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นครับผม โอเคด่าน 4-8 นะครับ ให้ดูก่อนว่าเจอ ศัตรูตัวไหนนะครับ ก็คือเราจะเจอตัวเนี้ยไอตัวนี้คือตัว ป่วนเลยของด่านนี้นะครับ ก็คือเมื่อมันถึงระยะมันถึงการโจมตีเนี่ย มันจะใช้ skill ทันทีนะครับ skill นั้นจะทำให้เราติด stun คือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับบล็อก โอเปอเรเตอร์เราจะบล็อกไม่ได้นะครับ แล้วก็ลดเลือดด้วยเป็น overtime นะครับลดเลือดเรื่อยๆช่วงโดนไปผมไม่รู้จำไม่ได้ว่ากี่วินาทีครับ แต่นานนานพอที่จะทำให้โอเปอเรเตอร์ตัวนั้นตายครับ ก็ ขอ practice นะครับ เดี๋ยวขอจัดทีมแป๊บนึง โอเค จัดทีมเรียบร้อยก็ที่จริงไม่จำเป็นต้องใช้แบบผมนะ เพราะว่า ใน mission เนี่ยมันบอกว่ามันไม่ได้มีข้อจำกัดว่าต้องใช้ตัวละครกี่ตัว หรือตัวละครประเภทไหนคือลงได้หมดเลยนะครับ เงื่อนไขอย่างเดียวคือห้ามตาย จะลงกี่ตัวก็ได้ จะเล่นกี่ตัวก็ได้ อันนี้ผมเอามาให้ดูเฉยๆว่า อันนี้ที่ผมเล่นแล้วผ่านนะ ผมใช้ประมาณนี้นะครับ หลักๆคือเอา Gravel มาดึง skill ไอตัวซาคัส caster เท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลง
即戦即決しよう。
ก่อนนะครับ
俺の貴重な時間を無駄にしないためにもな。
ก่อนเลย ตำแหน่งนี้เนาะ
時間をかけるつもりはない。
ก็พี่เสือนะครับ Mountain ตำแหน่ง
加減はしますよ。どこに向かえばこっち向け。
ทีนี้ที่เหลือเราเตรียม Gravel อย่างเดียวเลย รอซาคาส caster ออกมา ดูแค่ทอน
命令を動き回るな。
เปิด skill ได้เปิด
そうすればお互い手間が省けるだろう。
ซาคา caster ออกมาแล้วนะครับ ก็ลง Gravel เลยครับ
私から逃げられると思っているの？
ดึง skill นะครับ ทิ้งไว้พักนึงก็ได้
わかった。
รอให้ทอนมี
無駄だ。
skill แล้วก็เอา Gravel ขึ้นครับ ตัวที่สองมาแล้วแต่เดี๋ยวมันจะยืนตรงนั้นก่อน ก็
私から逃げられると思っているの？指示はあるかしら？
ให้ ดึง skill ออกก็มันก็จะใช้ skill ไม่ได้แล้ว ทีนี้มีสองตัวเรามาวางตรงนี้
集え、我が同胞たちよ。
skill ออกไป ก็เอาขึ้น ถึงตรงนี้เดี๋ยวลง Gravel นะครับ เพื่อดึงให้มันโจมตี Gravel ให้มันตีทอนไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ลง Gravel ตรงนี้ เพราะไม่งั้นทอนจะตายนะครับ
うん？
ก็เอา Gravel ขึ้นครับ อย่าให้ Gravel ตายด้วยนะครับ ไม่งั้นจะไม่ผ่าน
ドクター、
ก็เท่านี้ครับสำหรับ
不用意に目立つことはやめましょう。
ด่าน 4-8 นะครับ พอผ่านไปรอบหนึ่งเราก็จะลงแบบ auto ได้นะครับ มันจะทำให้เรา เล่น mission แรกเนี่ยผ่านง่ายขึ้นก็ auto ไปเลยนะให้ครบ 5 ครั้ง ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับผมสวัสดีทุกคนครับ